สวัสดีแฟนๆ ช่อง ultracomments ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีคอมเมนต์จากกองเชียร์ของเวียดนามและของไทยมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันนะครับ โดยทำการคัดเลือกบางส่วนของคอมเมนต์ที่คิดว่าไม่แรงเกินไป ไม่กระทบกับใครมานำเสนอเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ไทยชนะเวียดนาม สามต่อศูนย์เซตคว้าแชมป์อาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง แบบไร้พ่าย และไม่เสียเซตให้ใครเลยตลอดทัวร์นาเมนต์ครับ แมตช์นี้ก็มีความคิดเห็นทั้งชื่นชมและตำหนิจากกองเชียร์ของแต่ละประเทศ มาดูคอมเมนต์จากเวียดนามกันนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เซตสามนำ สิบเอ็ดต่อหก คิดว่าเวลาของเรามันมาถึงแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงแพ้ไทย ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก อีกครั้ง แอดว่าเซตนี้ไทยเหนื่อยครับกว่าจะชนะได้ คอมเมนต์ที่สองนะครับ โค้ชไม่ควรยืนอยู่ตรงนั้น เปลี่ยนโค้ชจะโอเคกว่านะ แอดสงสารโค้ชครับ ไม่เคยได้รับคำชมเลย มันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะชนะไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยเล่นด้วยกันได้รวดเร็ว และป้องกันได้ดี เราแพ้ถูกต้องแล้ว ถ้าเวียดนามต้องการที่จะชนะไทย ต้องมีการลงทุนในจำนวนเงินที่ถูกต้อง และมีโค้ชที่ดี อันนี้แอดเห็นด้วยนะครับ ใครทุ่มทุนสร้างก็จะได้มากกว่าประเทศที่ประหยัดงบนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทรัพยากรของไทยมาก พวกเขาทดแทนกันได้ตลอด อันนี้หมายถึงจำนวนนักกีฬาใช่ไหมครับ ไทยก็มีไม่มากหรอกครับ ตอนนี้กำลังปั้นตัวสำรองให้ทำงานแทนตัวจริงได้นะครับ จะได้ไม่มีใครต้องมาแบกทีมนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ วันนี้เราเล่นได้ผิดฟอร์มไปเยอะมาก พลาดกันเองมากเกินไป หวังว่าเราจะดีขึ้นกว่านะ แอดว่าการเล่นกับทีมที่เหนือกว่าเรามากๆนะครับ เราจะไม่สามารถเค้นฟอร์มให้ปังให้ออกมาได้นะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ทีมหญิงเวียดนามเอาชนะได้แต่ทีมชาติที่จะหัดเล่นเท่านั้น โห เล่นกันเอง ด่ากันเอง เจ็บกันเองนะครับ น่าสงสารจัง คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ทำได้แล้วสาวๆ ยิ่งในเซตที่สามเล่นได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับสาวๆวอลเลย์บอลเวียดนาม หืม อันนี้คอมเมนต์จากเวียดนามจริงหรือเปล่า แอดไม่แน่ใจนะ มันคุ้นๆนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ การต่อสู้ของเวียดนามช่างไร้ชีวิตชีวา ไม่จริงนะ แอดดูอยู่ เวียดนามเล่นได้ดีเลยทีเดียว ช่วงหลังๆมาเนี่ยพัฒนาการได้เยอะมากเลยนะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ คุณรออีก ห้าสิบ ปีที่เวียดบอล เอ้ยที่วอลเลย์บอลถึงจะตามประเทศไทยทัน อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าไทยก็พัฒนานะครับ ไม่ได้หยุดนิ่งนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ แชมป์คือประเทศไทยอีกตามเคย ขาประจำของอาเซียน อ๋อ รอบต่อไปก็ไม่แน่นะครับ สู้ๆนะเวียดนาม คอมเมนต์ถัดไปครับ นำเหรียญเงินกลับมาอีกครั้ง มันเป็นการรักษาสุขภาพที่ดี แอดว่าก็ดีกว่าไม่ได้เหรียญอะไรใช่ไหมครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ช่างเถอะ ให้คนไทยได้แชมป์ ได้ถ้วยกาแฟไป หืม ถ้วยกาแฟ <laughs> คอมเมนต์ถัดไปครับ เซตเขาไปอีกสามเซตเช่นเคย โค้ชสอนไม่ได้เรื่อง การจะชนะไม่ใช่แค่สอนนะครับ มันมีหลายอย่างประกอบกันนะ แอดว่านะ คอมเมนต์ถัดไปครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะชนะทีมไทย แต่เราโชคดีที่ได้ประสบการณ์จากเขา ใช่ครับ แอดเห็นด้วย การเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า เราจะได้อะไรดีๆกว่า เล่นกับทีมที่อ่อนแอกว่านะ คอมเมนต์ถัดไปครับ เซตที่สามเราจะนำเขาอยู่แล้ว สุดท้ายขาดสมาธิกันไปเอง ส่วนไทยก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย แอดเห็นว่าไทยนิ่งกว่าครับ ประสบการณ์มันมีมากกว่า ใครเก๋าเกมกว่าก็มาดูเซตที่กดดันแบบนี้แหละ จะแพ้สามต่อศูนย์หรือจะตามมาหนึ่งต่อสองก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ ก่อนเกมเราคุยเยอะมากว่าเราจะชนะไทยให้ได้ พอจบเกมก็เงียบกลับไปหมด หืม แอดว่าไม่เงียบนะ หลังจบเกมอ่ะ นะครับ กองเชียร์ออกมาด่าทีมตัวเองซะเยอะเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ มันแปลกมากหรอที่แพ้ไทย พวกเขาอยู่อันดับไหนแล้ว ชนะซี่ถึงจะเรียกว่าแปลก แพ้คือเรื่องปกติ อืม อันนี้แอดเห็นด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ บอลสองไทยดีมากเลย ส่วนเราแย่ แอดว่าก็ไม่แย่นะ เพียงแต่ไทยไทยของเราทำดีกว่าแค่นั้นเอง คอมเมนต์ถัดไปครับ เหนื่อยทั้งกายและใจ อันนี้หมายถึงนักกีฬาใช่ไหมครับ หรือกองเชียร์ คอมเมนต์ถัดไปครับ พูดตามตรงเลยนะ เซตที่สามทันทุยตีผิดพลาด เสิร์ฟเสียและบอลแรกพังมากเลย แอดว่าทันทุยเล่นได้ดีนะ ไม่งั้นเขาจะได้รางวัลมาหรือครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ในเซตสุดท้ายลำอวนคืออาชญากร ส่วนทันทุยถือว่าดี ช่วยสร้างสมดุลให้กับทีม อันนี้แอดงงนะ ตอนแรกบอกว่าทันทุยพัง มาคนนี้บอกว่าเล่นได้ดี ตกลงมันคนเดียวกันเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ถัดไปครับ ครั้งก่อนเราได้เซตจากไทย แต่ครั้งนี้เราไม่ได้เลย น่าผิดหวังจริงๆ แอดว่าคงมีผิดหวังบ้างแหละ เอ่อ สู้ๆนะเวียดนาม ต่อไปอาจจะได้เซตจากไทยนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ทีมไทยเก่งมาก เราทำดีที่สุดแล้ว อย่าไปโทษนักกีฬาเลย ใช่ครับ เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า แพ้เป็นเรื่องธรรมดาครับ อย่าไปโทษใครเลย โดยเฉพาะนักกีฬานะ เดี๋ยวเขาจะเสียกำลังใจเปล่าๆ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ กลับมาพักผ่อนและฝึกซ้อมกันใหม่ โอกาสหน้ายังมี อันนี้แอดเห็นด้วยนะครับ ควรซ้อมให้เยอะๆ ถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ หาจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ เสริมจุดแข็งนะครับ แล้วมาสู้กันใหม่นะครับ เจอกันในรายการต่อไปนะครับ สู้ๆนะ เวียดนาม ฟังคอมเมนต์ของไทยกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ชื่นชมเวียดนามจะแกร่งขึ้น รับบอลดีขึ้นมาก ไทยก็ต้องปรับปรุงทีมให้ดีกว่าเดิมนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ แต่เหงียนก็พัฒนาขึ้นนะ มีลูกสูตรขึ้นบอลเร็วได้รุนแรงขึ้น ไทยก็ต้องไม่ประมาท อันนี้แอดเห็นด้วยนะครับ เวียดนามเล่นได้ดีขึ้นมากเลยนะครับ ก็หลายๆอย่างก็คงจะได้จากตอนที่มาฝึกซ้อมที่ไทยเนี่ยครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชื่นชมเวียดนามเล่นได้ดีและพัฒนาขึ้นมากๆ บอลเร็วตบฝังขาดแต่ประสบการณ์และความประมาทเท่านั้น เล่นกับไทยได้สนุกชื่นชมทั้งสองทีมเลย ก็เป็นคอมเมนต์ดีๆจากไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชื่นชมผู้ชมไทยทุกคนในสนามเชียร์กันแบบน่ารักมาก ไทยได้แต้มก็ปรบมือให้ เวียดนามได้แต้มก็ปรบมือให้ นักกีฬาทุกคนเต็มที่เพื่อชาติทุกคน ทุกคนสมควรได้รับกำลังใจดีๆแบบนี้นะครับ อันนี้แอดเห็นด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คุณวิภาวีนี่หากกระโดดได้สูงเหมือนแบบทีมชายญี่ปุ่นชุดปัจจุบันจะน่ากลัวมากนะครับ เธอค่อนข้างไวพละกำลังอะไรดี หากกระโดดได้สูงๆจะช่วยให้เล่นได้น่ากลัวขึ้นไปอีก ก็ มีโอกาสครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ วิภาวีมีโอกาสแล้วโชว์ให้สุดนะ สู้ๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ หายไวๆนะ วิภาวีให้กำลังใจนักกีฬาทีมสาวไทยทุกๆคนในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะ สู้ๆ ก็ในเซตที่สามนะครับ คุณวิภาวีหลังจากกระโดดลงมานะครับ เหยียบเท้าของทางฝั่งเวียดนามนะครับทำให้ข้อเท้าพลิกบาดเจ็บไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ต้องชมว่าเซตสามไทยโดนนำห่างมาก แต่ ค่อยเล่นไปทีละลูกจนกลับมาชนะ และต้องชมว่าเวียดนามเล่นได้ดีมากเช่นกัน บอลสั้นคมกริบ อันนี้เห็นด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ขอชื่นชมวอลเลย์บอลสาวไทยทุกคนที่สามารถรักษาแชมป์ได้อีกสมัยสำหรับมดดอยดีใจได้เห็นด้วยน้องคืนฟอร์มนะครับ สมัยที่ยังเล่นกับรุ่นเยาวชน เราจำได้ว่าฟอร์มน้องโดดเด่นมาก ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์แจ้งเกิดของ วิภาวีแหละครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ขอให้น้องอย่าท้อ ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ขอให้น้องหายไวๆ เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ ก็ช่วงต้นนี้รู้สึกจะเป็นกำลังใจให้กับน้องวิภาวีนะครับ ขอให้น้องหายไวๆนะ แล้วก็ เรียนให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ อยากให้ปีหน้าส่ง ยู ยี่สิบ ลงอาเซียนกลางปี ไม่ใช่เพราะดูถูกคู่แข่ง แต่อยากให้เด็กได้ลงเล่นหาประสบการณ์ เพราะรายการนี้ก็ไม่มีผลอะไรต่อเราอยู่แล้ว แถมยังได้พัฒนาผู้เล่นอีก รายการไหนไม่สำคัญก็ปล่อยให้เด็กมันเล่นบ้างค่ะ ก็ดีนะครับ ไม่อย่างนั้น ยู ยี่สิบ จะไม่มี เวทีในการนะครับประลองฝีมือนะครับ ฟังรายการถัดไปนะครับ คุณกัปตันขอทรงผมนี้นานๆนะทรงนี้สวยน่ารักมากยินดีกับทีมชาติไทยที่รักษาแชมป์ไว้ได้อีกปีขอบคุณที่ยอมเหนื่อยเพื่อสร้างรอยยิ้มและความสนุกให้คนไทย อันนี้หมายถึงกัปตันชมพู่ใช่ไหมครับ ฟังคอมเมนต์ถัดไปนะครับเวียดนามพัฒนาขึ้นมาก ใช่ครับพัฒนาขึ้นมากเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับส่งกำลังใจให้มดดอยครับที่ผ่านมามีแต่คนต่อว่าแต่ครั้งนี้มดดอยทำได้ดีทีเดียวฟอร์มกำลังมาแต่โชคร้ายที่บาดเจ็บซะก่อน สู้ๆนะขอหายไวๆเช่นกันครับสู้ๆ คอมเมนต์ถัดไปนะครับส่วนตัวคิดว่าทีมเวียดนามเล่นได้ดีนะครับหลายๆจังหวะทำได้ดีมากแต่เพียงว่ายังขาดประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ยังขาดความต่อเนื่องในด้านจิตใจซึ่งต่างจากไทยมีประสบการณ์มากกว่าในเวทีต่างประเทศทีมเวียดนามก็มีการสนับสนุนดีแต่ก็ยังแพ้ทีมชาติไทย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแอดว่านะอีกไม่นานนะครับ เวียดนามจะโดดเด่นในเวทีโลกนะครับปีหน้าเขาน่าจะชนะในในรายการ เอ วี ซี นะครับที่จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีโอกาสได้ไประดับโลกนะครับตีกับทีม ทางด้านยุโรปแล้วนะครับ ฟังคอมเมนต์ถัดไปนะครับทีมชาติสาวเวียดนามเล่นได้ดีเล่นได้สนุก สู้กับทีมสาวไทยได้สูสีมากเลย อันนี้ทุกคนเห็นด้วยครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับชอบสองลูกสุดท้ายที่อัชราพรตบลงสวยๆจนไทยชนะ อันนี้ถ้าใครไม่ไม่ได้เห็นนะครับก็ไปดูคลิปนะครับสวยจริงๆนะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับเป็นไงครับพวกชอบแซะทีมเอ่อทีมสาวไทยชุดนี้ ลบคำสบประมาทได้ใครที่เคยบอกว่าทีมสาวไทยไม่มีบุมบิ๋มไม่มีทางชนะเวียดนามได้ผมจะบอกนะทีมสาวไทยเขาเล่นได้แบบทีมไม่ใช่ว่าขาดใครแล้วทีมไทยจะแพ้นะครับอันนี้เห็นด้วยนะครับก็ทีมไทยเป็นทีมที่ เล่น ระบบโครงสร้างได้ดีครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับขอชื่นชมทีมไทยเล่นได้ดีมากสะใจชนะทีมเวียดนาม อัชราพรเล่นได้ดีมาก ก็ อัชราพรเล่นได้ดีครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับนักกีฬาเวียดนามเขาน่ารักนะทุกครั้งที่สาวไทยบาดเจ็บเขาจะเข้ามาช่วยดูแลความเป็นห่วงทุกที ตั้งแต่รุ่นพี่แล้ว อันนี้ตัวนักกีฬาน่ารักครับแต่ที่เราเห็นไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ มาฟังคอมเมนต์ถัดไปนะครับ โค้ชด่วนผู้ยิ้มหวานใน วี เอ็น แอล ไม่มีอีกแล้วรายการที่เหลือคือขาว้าตลอด <laughs> เออก็มันต้องมีบ้างแหละครับ จะยิ้มตลอดก็ไม่ได้นะครับบางจังหวะมันก็ต้องมีดุบ้างนะ ฟังคอมเมนต์ต่อไปนะครับกองเชียร์สุภาพน่ารักมากๆคงเป็นตัวอย่างที่ดีของชาวไทยและไปทั่วโลก ก็เป็นตัวอย่างดีของ เป็นตัวอย่างที่ดีๆของกองเชียร์ทั่วโลกนะครับไทยแจ่มอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับทีมหญิงอาเซียนน่าจะดีใจที่ได้เล่นกับทีมไทยมันยากที่ทีมระดับนี้จะมาเล่นด้วยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาบราซิลหรืออิตาลีไม่ใช่แพ้ไทยแล้วน้อยใจต้องยกระดับตัวเองเพื่อไปอยู่ในทีมหัวแถวให้ได้ อันนี้ก็ จริงนะครับก็ หวังว่า ไทยเราคงเป็น ทีมที่ให้กำลังใจกับ ทีมอื่นๆในอาเซียนของเรานะครับ ต่อไปเราจะได้เห็นเพื่อนๆในอาเซียนได้มีโอกาสเล่นในระดับโลกนะครับ ฟังคอมเมนต์ถัดไปนะครับ แฟนๆชาวไทยเราดีอยู่อย่างหนึ่งเราไม่ซ้ำเติมทีมของเราในยามที่เราแพ้นี่แหละคือกำลังใจของนักกีฬา ใช่ครับต้องให้กำลังใจกันนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับเหงียนคีย์บอร์ดด่าอย่างเดียวนักกีฬาเขาเล่นดีดีกว่าเก่าเยอะมันต้องยอมรับกันก็ต้องยอมรับความจริงเนาะแพ้ก็ต้องแพ้ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดนี่พัฒนาต่อไปเถิดให้กำลังใจสักหน่อยนะครับ อีกหน่อยเขาก็จะดีขึ้นมาเองใช่ครับต้องพัฒนาพร้อมกับให้กำลังใจด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับสิ่งที่เวียดนามต้องมีคือการให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาไม่ใช่แค่คาดหวังแต่จงผลักดันพวกเขาจิตวิญญาณของพวกเขาจะสู้เพื่อพวกคุณการเล่นหน้าเน็ตกับลูกเร็วเวียดนามทำได้ดี ใช่ครับผมดูแล้วมีหลายๆอย่างนะครับเวียดนามทำได้ดีมากทีเดียวทำได้ดีกว่าทีมไทยด้วยแหละนะครับ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับทุกทีมมีจุดแข็งจุดอ่อนแต่บังเอิญไทยเห็นจุดอ่อนเวียดนามไปจัดการได้นะครับเวียดนามต้องหาประสบการณ์ให้มากกว่านี้เก่งแล้วที่โค่นไต้หวันได้คู่แข่งไทยๆนะไม่ใช่เวียดนามอย่างเดียวแต่คู่แข่งไทยคือญี่ปุ่นจีนและยุโรปอเมริกาทางด้านโน้นครับอันนี้เห็นด้วยนะครับคือ ทีมที่มีความแข็งแกร่งนะครับก็ เป็นคู่แข่งเรานะครับส่วนทีมที่มีความอ่อนกว่าเรา เราไม่ถือว่าเป็นคู่แข่งนะถือว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็ เป็นคอมเมนต์ดีๆที่แอดคัดมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยการเยี่ยมชมคลิปดีๆจากช่องอันต้าคอมเมนต์ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจแก่นักกีฬาทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ